คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาที กับทางช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ 28 ธันวาคม 2564 ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้นะครับให้ไว้ในกลุ่ม VIP 45 นาทีอีกเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที ก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับที่ไลน์ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที ตอนนี้ทางกลุ่ม 45 นาทีของเราก็มีบริการในรูปแบบของเว็บไซต์นะครับ ให้ทัศนะในแบบเว็บไซต์นะ ท่านใดสนใจอยากรับทัศนะแบบเว็บไซต์นะครับ ก็ลองแอดไลน์ไปที่ไลน์ @over168 ได้เลยนะครับ ครับและอีกเช่นเคยนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรก ทางช่องลงเป็นยิงของเสือฮอตนะครับ เจอรูปภาพนี้ครับอย่าลืมครับแคปภาพหน้าจอนี้ไว้ แล้วถ้าสามารถนำภาพนี้นะครับไปเป็นส่วนลดมูลค่า 50 บาท ในการสมัครขอเข้ากลุ่ม VIP 45 นาทีได้เลยนะครับ ครับและฟุตบอล VIP ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับจะพาทุกท่านไปฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกใต้อังกฤษนะครับแต่เวลา 4 ทุ่มตรงคู่ระหว่างเมสโตนยูไนเต็ดพบกับวิลลิงยูไนเต็ด มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ฟอร์มของเมสโตนยูไนเต็ดเจ้าบ้านกันนะครับ 5 นัดหลังสุด เมสโตนยูไนเต็ด 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 4 เสมอ 1 และยังไม่แพ้ใครนะครับนัดล่าสุดนะครับเล่นฟุตบอลรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับใต้อังกฤษนี่แหละครับ บุกไปเยือนทอนบิดแองเจอร์นะครับเมื่อวันที่ 26 เดือน 12 2021 นะครับก็บุกไปชนะมาด้วยสกอร์ 1-0 ต่อไปครับไปดูฟอร์มของทีมเยือนนะเวลลิงยูไนเต็ด 5 นัดหลังสุดกันบ้างนะครับเวลลิงยูไนเต็ด 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 0 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดล่าสุดนะครับก็แข่งฟุตบอลรายการ อังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกใต้นะครับมาบุกไปเยือนร็อกกิ้งวันเดอร์เรอร์ FC นะครับเมื่อวันที่ 11 เดือน 12 2021 ก็บุกไปแพ้มาด้วยสกอร์ 3-1 ต่อไปครับไปดูฟอร์มโดยภาพรวม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับเมสโตนยูไนเต็ด 5 นัดหลังสุดชนะ 80% เสมอ 20% แล้วก็แพ้ไป 0% ส่วนเวลลิงยูไนเต็ด 5 นัดหลังสุดชนะ 20% เสมอ 0% แล้วก็แพ้ไปถึง 80% ฟอร์มตรงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างสวนทางกันนะครับเป็นเจ้าบ้านอย่างเมสโตนยูไนเต็ดนั้นที่ทำได้ดีกว่านะครับใน 5 นัดหลังสุดเพราะมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 80% เลยทีเดียวส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านมิสโตน 5 นัดหลังสุดนะครับ ยิงได้ 12 ประตูยิงได้เฉลี่ยนัดละ 2.4 ต่อเกมเกมรับเสียไป 3 ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ 0.6 ต่อเกมส่วนเวนลิงยูไนเต็ดทีมเยือน 5 นัดหลังสุดยิงได้ 4 ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ 0.8 ต่อเกมเกมรับเสียไป 14 ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ 2.8 ต่อเกมนะเกมรุกก็ชัดเจนครับเป็นเมสโตนยูไนเต็ดเจ้าบ้านที่ดูดีกว่าส่วนเกมรับก็เป็นเวนลิงยูไนเต็ดทีมเยือนที่เสียเยอะกว่านะครับ ส่วนผลงานการพบกันนะครับทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันทั้งหมด 6 ครั้งนะครับเป็นเมสโตนยูไนเต็ดเจ้าบ้านเนี่ยที่ชนะไปถึง 4 เสมอ 0 แล้วก็แพ้ให้กับทีมเยือนอย่างเวลลิงยูไนเต็ดไป 2 ครั้งนะครับนัดล่าสุดนะครับเจอกันเมื่อวันที่ 7 เดือน 10 2020 เล่นที่บ้าน เมสโตนยูไนเต็ดเป็นเมสโตนยูไนเต็ดนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะเวลลิงยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์2-1 ส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับเบียด365เปิดมาให้เจ้าบ้านเมสโตนยูไนเต็ดนั้นเป็นต่ออยู่ที่ 1 ลูกจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านใน 0.83 และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือน 0.98 ต่อไปไปดูราคาพูนะครับในราคาเปิดเบียด365เปิดลงมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 1.50 ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 1.40 และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 5.00 ก็ต้องบอกว่าพู 1.50 ในราคาเปิดกับราคาแฮนดิแคป1ลูกนั้นเป็นราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับ ต่อไปครับไปดูราคาแฮนดิแคปปัจจุบันนะครับราคาสดนะครับเบียร์35นะตอนนี้ก็ยังให้มิสโตนยูไนเต็ดนั้นเป็นฝ่ายต่อ1ลูกนะครับ โดยจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านใน 0.73 ปรับลดลงแล้วก็จ่ายน้ำให้กับทีมเยือน 1.08 ปรับเพิ่มขึ้น ต่อไปครับไปดูราคาพูในปัจจุบันนะครับเบียร์35นะครับราคาสดนะครับบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 1.44 ปรับลดลงถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 4.20 ปรับเพิ่มขึ้นและถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 5.75 ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับราคาพู 1.44 ที่ปรับลดลงนะครับกับราคาแฮนดิแคป นะครับ1ลูกในปัจจุบันต้องบอกว่าเป็นพูที่ อยู่ในราคาบอลต่อแฮนดิแคป1ลูกที่จะสามารถชนะราคาแฮนดิแคปไปได้นะครับเพราะพูนะครับที่จะชนะราคาแฮนดิแคป1ลูกคือ 1.47 ถึง 1.50 คู่นี้ชนะนะครับโต๊ะเจ้าเปิดมา ชนะตั้งแต่ราคาเปิดเลยนะครับนะและยิ่งตอกย้ำก็คือมีการปรับน้ำนะครับของ เจ้าบ้านลดลงด้วย แล้วก็มีการปรับพูเจ้าบ้านลดลงด้วย แสดงว่าเจ้าบ้านวันนี้ดูดีกว่าแน่นอนนะครับสถิติก็ ดีกว่านะเรื่องของการยิงประตูก็ยิงได้เยอะกว่ายิงเฉลี่ยนัดละ2ส่วนทีมเยือนเองก็เสียเฉลี่ยนัดละ2นะครับซึ่งคู่นี้ผมมองว่าน่าจะมี2ประตูจากเจ้าบ้านมาฝากเป็นอย่างน้อยตามราคาพูนะครับเพราะราคาพูนั้นได้การันตีว่าบอลต่อจะชนะราคาแฮนดิแคป1ลูกการที่บอลต่อจะชนะราคาแฮนดิแคป1ลูกต้องยิง2ประตูเพื่อกินราคาแฮนดิแคป1ลูกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้เราไปลุ้น2ประตูในหน้าบอลต่อกันนะครับตามราคาพูได้เลยครับ ครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้เปิดสูงเต็มเวลามาที่3ลูกนะครับจ่ายน้ำฝั่งสูง 0.93 และจ่ายน้ำฝั่งต่ำ 0.88 ครับก็รอราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรกที่ราคา1ลูกหรือ 0.75 หรือ 0.5 ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ